วัสดีครับ วันนี้ I am Sornsil จะมา Review หยาบๆกับคีม Knipex แบรนด์โปรดของผม ตัวนี้ใช้สำหรับตัดสกรูตัดน็อตตัวเล็กๆ หรือตะปูตัวเล็กๆได้ นี่ จับถนัดมือ โดนใจผมมากเลย โดยจะทำการ test จากการตัดไล่จากเล็กไปใหญ่นะ นี่เห็นไหม เรามาเริ่มจากการตัดตัวนี้ จริงๆตัวเนี้ยมันเป็นเศษเหลือจากการย้ำ rivet เนี่ย นี่ลองมาตัดดู เนี่ยวิธีการตัดก็ธรรมดาเลยก็คือใส่เข้าไปยิ่งลึกเนี่ยเราจะยิ่งออกแรงน้อยลงเนี่ยปุ๊บนะ ลองมาปุ๊บ โอ้ตัดออกนิ่มๆนุ่มๆเลยปุ๊บ ธรรมดาธรรมดานี่นะครับ นี่อย่างนี้ เห็นไหมว่ามันจะทำให้เราเนี่ยตัดได้ง่ายมาก ถ้าปกติเนี่ยคีมที่เอาไว้ตัดสายไฟมันก็จะตัดได้แค่ทองแดงกับอลูมิเนียมอะไรงี้ใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถตัดเอ่ออะไรที่มันแข็งกว่านั้นได้ เนี่ยยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมใช้สกรูตัวนี้ขันที่ชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะ มันยาวเกินไป ผมก็ที่จะสามารถที่จะตัดเศษเหลือของมันเนี่ยออกมาได้ตามปกติปุ๊บ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเหนื่อยออกแรงมาก หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หินเจียมาเจียออกหรือตัดออกโดยทั่วไปเลย นี่เห็นไหมตัดออกแบบว่านุ่มๆเลยจริงๆ เช่นเดียวกันกับตัวสกรูตัวนี้ สมมุติว่าคุณขันอัดเข้าไปในไม้แล้วเนี่ย มันไม้มันหนาไม่เท่ากับตัวสกรูตัวนี้เนี่ย คุณก็แค่ตัดเศษเหลือของมันไป แล้วด้วยความที่ตัวเนี้ย เห็นไหมว่ามันทำมุม ยี่สิบ องศา เนี่ย มันจะทำให้คุณสามารถราบเรียบไปกับตัวชิ้นงานของคุณได้ ปุ๊บ อย่างนี้ แล้วก็กดตัดเลย เนี่ย คุณก็แค่ลองกดตัดปุ๊บ เนี่ย รู้สึกนุ่มๆ เบาๆ สบายๆ เลย นั่นแหละครับ นี่ นุ่มๆ สบายๆ เลยครับ Knipex